รกุลครับ หรือน้องลิซ่าของเรา สมาคมอีสานนะครับ
อีสานอีสานอ่ะนายกอีสาน
อีสานนะครับ อีสาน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 ครับ อีสานอีสาน
ถ่ายรูปถ่ายแต่ตัวนางงามพี่ไม่ได้รูปหรอก อ่ารับรางวัลนะดอกไม้นะคะสวยๆนะคะทั้งสองท่านนะคะค่ะก็เชียร์กันไปเห็นไหมนางงามมีดอกไม้แล้วสวยขนาดไหนเนี่ย
ผู้หญิงกับดอกไม้คู่กันนะครับ
ใช่นี่คือหมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะคะค่ะต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นหมายเลขเก้าครับ นางสาวหลินสุขดีครับ ชมรมไทยฟ้า
ไทฟ้า
ครับผม
เป็นผู้ส่งเข้าประกวดน้องหลินนะคะหลินสุขดีก็มีกองเชียร์เยอะทีเดียววันนี้นะคะ
และหมายเลขสิบครับ นางสาวสิริพันธ์เพชรรัตน์หรือน้องทรายครับ ชมรมศิษย์เก่า
สิริราชพยาบาลนะคะ
ศิริราช เดินพร้อมเพรียงกันนะครับแหมสวยงามจริงๆ
ผ้าสีเดียวกันเลยอ่ารับดอกไม้นะคะวันนี้ดีใจนะคะท่านผู้ชมอยู่กับเรานะคะจนถึงวินาทีสำคัญที่ใกล้จะมาถึงนะท่านก็ยังอยู่ให้เป็นกำลังใจนะคะเวลาที่นี่จะค่อนข้างดึกไปหน่อยนะคะจากไทยฟ้านะคะคุณอเนกนะคะก็มอบดอกไม้ให้
ต้องขอบคุณผู้ชมนะครับ ยังเหนียวแน่นกันอยู่ มีลูกโป่งนะครับ โอ้น่ารักมาก กับกองเชียร์ตัวเล็กใจใหญ่นะครับคู่สุดท้ายนะครับ
ค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ด นางสาวตรีเนตร จิรนันทศักดิ์หรือน้องเปิ้ลครับ ไทยมิดเวสต์ชิปปิ้งเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ แล้วก็หมายเลขสิบสอง นางสาวอา
วรอนงค์คำปัญโยหรือน้องมีนนะคะจากบริษัทสวัสดีทราเวลเลอร์ค่ะปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะคะหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขสิบสอง
วรอนงค์ ใช่แล้วนะครับ
เวลาแห่งความ ระทึกขวัญ
จะเหมือนอย่างที่เรา
<laughs> ระทึกใจนะคะค่ะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
ท่านผู้ชม เล็งไว้หรือเปล่านะครับ
ใช่ ใจท่านผู้ชมจะตรงกับใจท่านคณะกรรมการในวันนี้หรือไม่นะคะ เราคาดเดากันไม่ได้นะคะ แต่เวลา ของผลการตัดสินนะคะก็ใกล้เข้ามาแล้ว ผลที่เราทราบแล้วนะคะ พี่หวานมีดอกไม้เยอะจัง นี่คือหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขสิบสองนะคะ น้องตรีเนตรนะคะน้องเปิ้ลและ
ขอเสียงปรบมือให้สิบสอง นาง
น้องวรอนงค์หรือน้องมี
ประกวดด้วยครับผม
ค่ะปรบมืออีกครั้งให้กับนางงามทั้งสิบสองท่านในวันนี้นะคะ
ชอบมาก
ว้าว ช่างงดงามอะไรเช่นนี้
ครับผม
นะคะเป็นยังไงคะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
ใกล้แล้ว ต้องถามหมายเลขหกก่อนนะครับผม
อ่ะขอเป็นห่วงเอา
ไม่ถูก ไม่ล้มแน่นอนครับลูกโป่งพยุงไว้
เชิญคุณโต้ง
นะฮะ
มีลูกโป่งคอยดึงถ้าล้มเมื่อไหร่ก็ลอยได้
หัวเราะนิดนึงใช้ได้ แสดงว่ากำลังใจยังมี
นะคะอ่านะคะผลการตัดสินเป็นไงคะท่านคณะกรรมการ
ขอ
อ๋อ ค่ะงานนี้เทพีตำแหน่งใหม่จะรับตำแหน่งไม่ได้ถ้าเราไม่มีเทพีนะคะ นพมาศปีที่แล้วนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะมาอำลาตำแหน่งในวันนี้นะคะค่ะ
ปีที่แล้ว เธอคือใคร มาแล้วครับเก้าอี้
เดี๋ยวเชิญจัดเวทีสักนิดนึง
คอยๆดูกันไว้นะครับ เผื่อมีใครล้มอะไร เป็นห่วงฮะ
คุณต้องไปอยู่ข้างหลังดีไหม
ยิงข้างหลัง
คอยพยุงไม่ไม่ละพูดเล่น
อ๋อ ทำทุกอย่าง
ค่ะก็ขอพบกับ เทพีนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะคุณนิชการสาธรประมือให้เกียรติกับนางงามนะคะปีที่แล้วนะคะที่เธอได้รักษาตำแหน่งไว้เป็นเวลาหนึ่งปีสวยไหมคะยังสวยอยู่นะคะเหมือนเดิมเลยเธอรักษาตำแหน่งมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ววันนี้เธอก็มาทำหน้าที่อำลาตำแหน่งนะคะ มอบภาระหน้าที่ให้กับน้องนางงาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อไป นะคะ น้องนิทการก็ ช่วยงานนะคะมากมายในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะ ช่วยกับสถานกงสุลไทยของเรานะคะ เราก็ได้มีการจัดงานไทยเฟสติวัลเพิ่งผ่านไปนะคะ ก็น้องก็ได้ร่วมทำกิจกรรม ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังเรียนภาษาอยู่นะคะแล้วก็ยังกะที่จะศึกษาต่อปริญญาโททางด้านบริหารธุรกิจต่อไป ตบมือให้กับน้องนิชการนะคะสาวทอง เทพีนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องนั่งประจำตำแหน่งหนึ่ง เอาล่ะนะคะผลการตัดสินใครเอ่ย จะได้มานั่ง แทนที่นะคะเป็นลำดับต่อไป
ไม่เคย ขอคนมีประสบการณ์หน่อยครับผมสั่นครับ
ประสบการณ์ตอนนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมล้ม
<laughs> ก็สั่นเหมือนกัน
ห้าคนที่เข้า
เอาเป็นว่าเราได้
รอบ
five finalists
แต่ไม่เรียง
ไม่เรียงลำดับนะคะว่าใคร
แรนดอมนะครับ
จะเป็นตำแหน่งใดนะคะแต่จะเรียกออกมาทั้งห้าท่านนะคะเป็นผู้โชคดีในวันนี้นะคะแล้วกัน ดนตรีค่ะ หมายเลขที่เข้ารอบ ว้าว เลขที่ออก โอ้โหที่พูดมานี่ ใกล้เคียงนะคะ <laughs> บางบางเบอร์ก็มีบางเบอร์ไม่มี อ้าวหมายเลขแรกนะคะหมายเลข เจ็ดค่ะนางสาวแก้วมณี หรือน้องซาร่านะคะจากชมรมศิษย์เก่าโรงพยาบาลหญิงเข้ารอบเป็น ท่านแรก
ท่านแรกครับหนึ่งใน
ท่านแรกสวยไหมคะ ตรงใจนะคะกับท่านผู้ชมที่นะคะบอกมาว่าหมายเลขเจ็ดค่ะ ลำดับต่อไป นะคะ หมายเลข ก็อาจจะมีนะคะแต่ยังไม่เรียกหมายเลขที่จะเรียกคือหมายเลขหนึ่งค่ะ
โอ้โห
นางสาวกรนันท์รอดอยู่
ครับผม
สโมสรไลออนไทยมิดเวสต์เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ว้าว ไลออนไลออนมาแรงนะคะ ผู้ที่เข้ารอบท่านที่สามหมายเลข ไม่มี เลย หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ นางสาวตรีเนตรจิรนันทศักดิ์ หรือน้องเปิ้ลนะคะ จากบริษัทไทยมิดเวสต์ชิปปิ้งเป็นผู้ส่งเข้าประกวด ว้าว อีกสองท่าน อีกสองท่านนะคะ ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ เป็นห่วงทุกคนนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะ หมายเลขที่เข้ารอบอันดับสี่ หมายถึงคนที่สี่ในกลุ่มนะคะ หมายเลข หมายเลขสี่ค่ะ
อืม
นางสาวอาริญญาเต็มจารึกชัย สมาคมกอล์ฟเป็นผู้ส่งเข้าประกวด
กองเชียร์เยอะมากครับ
น้องยิ้มสวยยิ้มเลยนะคะ อ่า คุณโต้งเป็นไง
ผมว่าคนสุดท้ายนี่แต่ผมพูดคนคนที่เหลือกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกคนทำดีมากๆ ถึงยังไงก็แล้วแต่คุณทำหน้าที่ที่ดีที่สุด แล้วคุณก็เป็นหนึ่งในการอนุรักษ์ที่ผมพูดไว้นะครับ คนสุดท้ายครับ คุณเล็กครับ
แปด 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 แปดตอนนี้
อันนี้เลขท้ายสองตัวหรือเปล่าครับ
หมายเลขตัวเดียวค่ะ เป็นเป็นเลขตัวเดียว
สิบสาม
สิบสามจะเป็นตัวเดียวได้ไง <laughs> คุณโต้งงงละ เอาละค่ะ หมายเลขที่เข้ารอบ ได้แก่ หมายเลข เก้า นางสาวหลินสุขดี ชมรมไทยฟ้าเป็นผู้ส่งเข้าประกวดก็น้องที่เหลือนะคะ ก็คงไม่ต้องเสียใจนะคะ อย่างที่คุณโต้งว่านะคะคือน้องมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับ
ค่ะ
คนผู้ร่วมนะครับ เข้าประกวดด้วย ถึงแม้ว่าไม่ได้แต่ว่าให้กำลังใจกันนะครับ
เป็นยังไงคะ ถูกใจนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เชียร์น้องที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะ เพราะว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าทั้งห้าท่านใครจะเป็นตำแหน่งใดนะคะ เรามีตำแหน่งขวัญใจชิคาโก เรามีตำแหน่งรองอันดับสามนะคะ รองอันดับสอง รองอันดับหนึ่ง และเทพีนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะนะคะ ว่าไงคะผล
มือสั่นเหมือนกันนะครับ
เล็กก็ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย ว้าว ขอประกาศรางวัล สุดยอดก่อนนะคะ ในผลงานขายรับเฟิลได้มาก นะคะ เอาเป็นว่าตำแหน่ง ขวัญใจชิคาโกนะคะ มาก่อนละกัน ใครเอ่ย ตำแหน่งขวัญใจชิคาโก ในงานวันลอยกระทงนะคะ เทพีนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขวัญใจชิคาโกนะคะ ก่อนที่เราจะประกาศว่าหมายเลขใด ขอเรียนเชิญ คุณประดับจันทา และคุณถาวรศรียาภัยนะคะ ทั้งสองท่านขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลให้กับนางงามค่ะ คุณประดับ ค่ะ เชิญ ขึ้นเวทีเลยนะคะ และคุณถาวรศรียาภัยนะคะ มอบเราจะมีมอบอ สายสะพายนะคะ มงกุฎเงินรางวัล ดนตรี ตำแหน่งขวัญใจชิคาโก ตำแหน่งขวัญใจชิคาโกได้แก่
ทำต่อมต่อมต่อม เมื่อกี้บอกดนตรีใหม่ครับ
หมายเลข หมายเลขหนึ่ง นางสาวกรนันท์รอดอยู่จากสโมสรไลออนไทยมิดเวสต์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ชนะใจท่านคณะกรรมการนะคะ ชนะใจท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ จาก ผลงานนะคะที่ขายรัฟเฟิลนะคะได้มาเป็นอันดับหนึ่ง สมกับได้เป็นหมายเลขหนึ่งด้วยนะคะ คือ น้องกรนันท์นะคะ จากสโมสรไลออนไทยมิดเวสต์ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณประดับนะคะ จันทราที่ มอบรางวัลและคุณถาวรศรียาภัยด้วยนะคะ ขอปรบมือให้กับขวัญใจชิคาโกนะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวขอประกาศว่า เงินทั้งหมดที่ขาย raffle วันนี้นะครับ เป็นเงินทั้งหมด แปดพันหกร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ครับ เยอะทีเดียวนะครับ ขออนุโมทนาด้วย นะครับผม ต้องขอขัดนิดหนึ่ง ดีใจด้วยครับ หมายเลขหนึ่ง
เอาเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะมาลุ้นสี่ท่านที่เหลือ ขวัญใจไปแล้วก็ต้องเป็นตำแหน่ง รองเทพี อันดับสาม
ขอ